สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริวงศ์สุดสมบูรณ์ รหัสนักศึกษา 631502120 สาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะพามาทำข้อสอบเกี่ยวกับเรื่อง การคำนวณตัวเลขและขาของสัตว์ค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ โจทย์บอกว่า ไก่ 10 ตัวมีขาเท่ากับวัวจำนวนหนึ่ง ถ้าขาวัวเท่ากับจำนวนเป็ดทั้งหมด อยากทราบว่าเป็ดมีทั้งหมดกี่ขานะคะ เรามาแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ไก่ 10 ตัว ไก่มี 2 ขาดังนั้นไก่ก็จะมี 20 ขานะคะ ทีนี้โจทย์บอกอีกว่าจำนวนขาของไก่เท่ากับจำนวนวัว ดังนั้นไก่มี 20 ขา วัวก็จะมี 20 ตัวนะคะ วัว 1 ตัวมี 4 ขา ดังนั้นวัว 20 ตัวก็จะมี 80 ขานะคะ ต่อมาโจทย์บอกอีกว่า ถ้าขาวัวเท่ากับจำนวนเป็ดทั้งหมด ขาวัวมีเท่ากับ 80 ขา ดังนั้นเป็ดก็จะมี 80 ตัวนะคะ เป็ดมี 2 ขา เป็ด 80 ตัวก็จะมี 160 ขา ดังนั้นนะคะเราก็จะทราบแล้วว่า เป็ดนะคะมีทั้งหมด 160 ขา ตอบข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ ไก่นกและแมวมีอย่างละเท่าๆกัน นับขารวมกันได้ 72 ขา นกและแมวรวมกันมีกี่ตัวนะคะ ข้อนี้นะคะเราจะต้องทราบจำนวนของสัตว์แต่ละชนิดก่อนนะคะ ถึงจะรู้ว่านกและแมวรวมกันมีกี่ตัว ซึ่งเราจะหาจำนวนของสัตว์แต่ละชนิดจากการนำผลรวมของขาทั้งหมด หารด้วยผลรวมของขาสัตว์อย่างละ 1 ตัวนะคะจำนวนสัตว์ เท่ากับผลรวมของขาทั้งหมด หารด้วยผลรวมของขาสัตว์อย่างละ 1 ตัว จากโจทย์นะคะ ผลรวมของขาทั้งหมดคือ 72 ขา หารด้วย ขาของสัตว์อย่างละ 1 ตัว ไก่มี 2 ขา บวกด้วยนกมี 2 ขา บวกด้วยแมวมี 4 ขา ก็จะเป็น 8 ขา ดังนั้น 72 หารด้วย 8 เท่ากับ 9 เราก็จะทราบแล้วว่าสัตว์แต่ละชนิดนะคะ มีอย่างละ 9 ตัว นั่นก็คือไก่มี 9 ตัว นกมี 9 ตัว และแมวมี 9 ตัว ดังนั้นนะคะ เราก็จะทราบแล้วว่า นกมี 9 ตัว รวมกับแมวมี 9 ตัว ก็จะเท่ากับ 18 ตัว ดังนั้นข้อนี้ตอบข้ององูนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ 3 กันนะคะ ช้าง หมู แมว มีอย่างละเท่าๆกัน นับขารวมกันได้ 96 ขา อยากทราบว่าหมูกับแมวรวมกันจะมีกี่ตัวนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะก็จะมีวิธีทำเหมือนกับข้อที่ 2 ซึ่งเราจะต้องหาจำนวนของสัตว์แต่ละชนิดก่อนนะคะว่ามีกี่ตัว ถึงจะทำให้เรารู้ว่าหมูกับแมวรวมกันจะมีกี่ตัวนะคะ ซึ่งเราจะหาจำนวนของสัตว์ จำนวนของสัตว์ เท่ากับผลรวมของขาทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือ 96 หารด้วย ผลรวมของขาสัตว์อย่างละ 1 ตัวนะคะ นั่นก็คือ ช้างมี 4 ขา บวกด้วยหมูมี 4 ขา บวกด้วยแมวมี 4 ขา ดังนั้นก็จะได้ 96 หารด้วย 12 นะคะ นั่นก็คือ 8 ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้แล้วว่าจำนวนของสัตว์แต่ละชนิดก็คือมีเท่ากับ 8 ตัวนั่นเองนะคะ เราก็สามารถหาคำตอบของจำนวนของหมูกับแมวรวมกันได้แล้วนะคะ นั่นก็คือหมูมี 8 ตัวรวมกับแมวมี 8 ตัว ก็จะเท่ากับ 16 ตัวนั่นเองค่ะ ข้อ 4 นะคะ หมูมีน้อยกว่าไก่อยู่ 3 ตัว นับขารวมกันได้ 36 ขา จงหาว่ามีหมูอยู่กี่ตัวนะคะ ถ้าเป็นโจทย์ลักษณะนี้นะคะ นั่นก็คือจำนวนของหมูจำนวนขาของหมูและขาของไก่ไม่เท่ากันนะคะ เราจะต้องมีการแก้สมการเพื่อหาค่า x นะคะ โดยเราจะเริ่มจากการสร้างตารางเปรียบเทียบจำนวนของหัวและขาของสัตว์ก่อนนะคะ โดยเราจะแทน หมูด้วย x และแทนไก่ด้วย x บวก3นะคะ เพราะว่าหมูมีน้อยกว่าไก่อยู่3ตัว เมื่อแทนหมูเท่ากับ x ไก่ก็จะกลายเป็น x บวก3นะคะ เรามาดูจำนวนขานะคะ หมูมี4ขา ดังนั้นก็จะเป็น 4x ไก่มี2ขา ดังนั้นก็จะเป็น2คูณ x บวก3นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า หมูและไก่นะคะ นับขารวมกันได้36ขา ก็แสดงว่า ขาไก่กับขาหมูนะคะ รวมกันเท่ากับ36ดังนั้นเราก็นำ จำนวนขาที่เรา แทนค่า x เมื่อกี้นะคะ มา แก้สมการนะคะ ก็จะได้ว่า ขาหมู บวกขา ไก่ เท่ากับ36ขาหมูเท่ากับ 4x บวกกับขาไก่ก็คือ2คูณ x บวก3เท่ากับ36ก็จะได้ 4x บวก อันนี้ก็กระจายเข้าไปนะคะ 2x 2คูณ3เป็น6บวกด้วย6เท่ากับ36นะคะ 4x บวก 2x เท่ากับ 6x ย้าย6ไปลบกับ36นะคะ ก็จะได้ว่า 6x เท่ากับ30ดังนั้น x ก็จะเท่ากับ5นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะทราบแล้วว่าค่า x มีค่าเท่ากับ5เราก็สามารถนำค่า x ตรงนี้นะคะไป หาคำตอบ ได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะเรากำหนดให้หมู แทนด้วยค่า x โจทย์ถามว่าจงหา ว่ามีหมูอยู่กี่ตัวดังนั้นเราก็จะทราบแล้วว่า หมูมีจำนวน5ตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ ข้อ5นะคะนกมากกว่าวัวอยู่5ตัวนับขารวมกันได้58ขาสัตว์ทั้ง2ชนิดรวมกันมีกี่ตัวนะคะข้อนี้นะคะก็จะมีวิธีทำเหมือนกับข้อที่4นะคะ จะต้องมีการแก้สมการเนื่องจากจำนวนขาของสัตว์แต่ละชนิดไม่เท่ากันนะคะโดยอันดับแรกนะคะเราจะสร้างตาราง เปรียบเทียบ หัวและขาของสัตว์ก่อนนะคะ เราจะแทนวัวด้วยตัวแปร x นะคะ และเมื่อเราแทนวัวด้วย x นกมากกว่าวัวอยู่ 5 ตัว นกก็จะเป็น x บวก 5 นะคะ ต่อไปเรามาดูขานะคะ วัวมี 4 ขา ก็จะเป็น 4x นกมี 2 ขาก็จะเป็น 2 คูณ x บวก 5 นะคะ จากโจทย์นะคะบอกว่านับขารวมกันได้ 58 ขา ก็จะได้ว่า ขาวัวกับบวกกับขานกนะคะ เท่ากับ 58 ขาวัว บวกกับขานก เท่ากับ 58 นั่นเองค่ะ ขาวัวเท่ากับ 4x บวก ขานกเท่ากับ 2 คูณ x บวก 5 เท่ากับ 58 ก็จะเป็น 4x 2 ก็กระจายเข้าไปในวงเล็บนะคะ 2 คูณ x ได้เท่ากับ 2x 2 คูณ 5 ได้เท่ากับ 10 4x บวก 2x เท่ากับ 6x ย้าย 10 ไปลบนะคะ ก็จะได้ 6x เท่ากับ 48 ดังนั้น x เท่ากับ 8 นะคะ เราก็จะทราบค่า x แล้วนะคะ นั่นก็คือ x เท่ากับ 8 ดังนั้นเราก็สามารถนำค่า x ตัวนี้นะคะ มาหาคำตอบได้ ซึ่งเราแทน x ซึ่งเราแทนวัวนะคะ เท่ากับ x ดังนั้นวัวก็จะเท่ากับ 8 นั่นเองนะคะ ทีนี้จำนวนของนกนะคะ นกเราแทนด้วย x บวก 5 x มีค่าเท่ากับ 8 ก็จะได้ว่า 8 บวก 5 เท่ากับ 13 ดังนั้นจะได้ว่าสัตว์ทั้งสองชนิดรวมกันนั่นก็คือนำ8 บวกกับ 13 นะคะ ก็จะได้ 21 นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ